ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัด พิษณุโลกนะคะโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชร่วมกับโรงพยาบาลพุทธชินราชโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรและหน่วยบินทหารบกยุทธวิธีที่ 3 ค่ะมีการฝึกซ้อมการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยอากาศยานนะคะซึ่งได้มีการจำลองเหตุการณ์มีผู้ได้รับบาดเจ็บและต้องเคลื่อนย้ายเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโดยเร่งด่วนจึงมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องใช้อากาศยานในการเคลื่อนย้ายสำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศนั้นนะคะจะต้องมีการจัดทีมแพทย์ที่สามารถให้การช่วยเหลือชีวิตในเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยได้ร่วมไปกับอากาศยานด้วยเพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะนักบินเองก็ต้องมีความชำนาญและมีความรู้ในการเลือกใช้ความสูงในการบินให้เหมาะสมกับผู้ป่วยทางนี้การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศอดีตจะเป็นการใช้ในกรณีที่ต้องเคลื่อนย้ายกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ชายแดนแต่ปัจจุบันได้มีการประยุกต์มาใช้เมื่อเกิดสาธารณภัยต่างๆด้วยนะคะ